สวัสดี ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Honor of Kings นะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรมา จะรั่วแล้วนะครับ นับวันยิ่งหนักขึ้นทุกวันนะ รั่วขึ้นทุกวัน คิดดูรั่วๆอย่างนี้ยังแรงยังขึ้นนะ เรามาดันแรงกันต่อนะครับ ถ้าเกิดใครชอบสไตล์การเล่นเกมแบบนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เติมเกมเติมถูกเติมไว ผมแนะนำ ผมเติมเอง <laughs> ไวจัดเลยอะเติมเองไวแป๊บเดียว ผมก็เติมเองตลอดนี่หว่า เอาละครับ เจอกับตัวแบบ เฮ้ย มันมีตัวไอ้นี่มาใหม่นะครับ มาจากไอ้นี่อ่ะ
Love can be steady.
H มันมาจากอะไร SNK อ่ะ ซึ่งเก่งมากเลยนะ ผมเล่น Ring of Ranger ไปนะครับ ไม่รู้ว่าอัดคลิปไว้หรือเปล่าตอนเล่น แต่อัดคลิปไว้เดี๋ยวเอามาให้ดูนะ เก่งมากอ่ะ เจอกดเลนอ่ะ นี่ไงล่ะ ทีมนู้นแม่งตัวเต็งแล้วเนี่ย ทั้งเทรน ทั้งฮายา ทีมเรานี่เมดซับ เดี๋ยวรู้จัก ติดเชื้อไปแล้ว ติดพิษไปแล้ว เฮ้ย ไม่ตาย โอ้โห เทรนอึดนะเนี่ย เดี๋ยวเล่นไปไหม ฮายามันพิ้ว ผิวไหวดังสายน้ำ
I want to get back to my boo.
เราทิ้งป้อมเลยอะ มัน เอ้ย มันรู้เหรอ
Flying.
อ๋อ หรือว่ายิงสุ่มมา นะ ถ้าเขารู้แล้ว ว้าว เจอตีน ถอยสิครับ รออะไร โอ้สกินด้วย ถ้าทางจะเอาเรื่องอยู่นะ ผมมาแล้ว
Steady, but never fully understood.
เจ็บเอาให้มัน เอา โอ้โห รอด
<laughs>
มันรอดไปได้ นี่ไง แต่นี่ไม่รอดแล้วล่ะ หิวโหย ให้รู้ซึ้งถึงพลังของความหิวด้วย เฮ้ย ผมต้องอันติเลยเนี่ย ผมเอาเลยอะ หิวจัด โอ้โห นี่อันติยังไม่ตายเลย นี่ไงล่ะ ตัวดันแรงที่ดีมาก ดีกว่าตาจีด้วย เฮ้ย ไม่ อย่าทำ ไม่ เอ้ย อีกนิดเดียว ไม่มันเหนื่อย ไม่มันเหนื่อย นี่คือข้อเสียนะครับ มันเหนื่อย
Hurry up and win! I want to get back to my boo.
รอดไหม ไม่รอด ผมลาดนะ ให้เกียรติกันด้วย เปิดอันติเพื่อการนี้
I shall defeat you in the name of Lord Zhao Yun.
เดี๋ยวไม่ได้คิว โอ้ย รูปันสดไปเปล่า เฮ้ยสดจริงโอ้แต่เขามาแน่นมากอ่ะ เฮ้ยอะ โยกหลอกไปหนึ่งทีนี้รู้เลยว่าจะแทงตรงนี้นี่ไงล่ะ เจ็บแบบจุกๆ มาเติมแล้ว เติมทุกสถานการณ์ โอ้ย แรงโคตร อ๋อย่าอยู่ตรงนี้เหรอ เป็นแท้งที่ฉลาดมากนะครับ ดักซุ่มโป่ง แท้งแนว assassin เลยนะเนี่ย ดักซุ่มคิวเอาเพื่อน ไปซะแล้ว โอ้มังกรตอนนี้ก็ตีแรงเกิน แรงจัด เฮ้ยฮายาฮายา ต้องเป็นฮายาดิ ฮายาโอ้โหแรงแรงจริง ฮายาเตะเนี่ย เอาไหมล่ะนี่ไงล่ะ มันต้องไม่รอดแล้วไหมโอ้โหรอด พอเราเลิกหิว อ้าวไม่รอดนี่หว่า ไปโดนตรงไหนเข้าให้ ไอ้ยะ มาดิ เมจเราอึดนะครับมันแทงได้อะจริงๆถ้าออกของหนาๆก็ยืนได้นะครับ แต่อาจจะยืนไม่ดีเท่าแทงนะแต่ก็ยืนได้ และแรงด้วยนะ ตามโอ้โห วิ่งไวเหมือนโกหก ผมน่าจะอีกวันหนึ่งนะครับถึงจะได้ แชมเปี้ยน SNK ตัวใหม่อ่ะ มันต้องมายืนจังก้าจังกังทำอะไรนะอ๋อ คือเกมเนี้ยพุ่มมันเล็กกว่า RV เมื่อกี้ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดว่าเขายืนอยู่ในพุ่มมันนะแต่มันหลุดพุ่ม อย่างเช่นไอ้พุ่มตรงเลนกลางเนี่ยผมยืนหลุดบ่อยมากเลยครับ เนี่ยพุ่มมันเล็กกว่านะ ยืนแหลมออกมานอกพุ่มเนี่ยยืนแหลมไม่ได้ไหม
Miracles do happen.
เพราะฉะนั้นสายซุ่มก็อาจจะไม่ถูกใจพวกสิ่งนี้ก็ได้ แหลมน่ะยืนเดินเดินกดเดินหน่อยเดียวมันหลุดพุ่มออกมา มาสว่างกันได้แล้ว ข้าจะพาเจ้าไปพบกับทางสว่าง นี่เล่นเหมือนกับว่าจัดทีมมา5คนเลยนะครับดูการเดินเกมของทีมผมดิ แต่เป็นทีมสุ่มนะ คือเดินกันแบบสามัคคีมากเลย สามัคคีคือพลัง ปักเขาให้หนึ่งทีพอรู้เรื่อง ไหนใครแหลม ใครแหลมมาดิ อะไรครับ อะไรครับ ยังอยู่ใช่ไหม ก็โอ้โห ไถออกไปอีก มาดิ มาขอดูเลือดหน่อย
Heed my call.
สักหน่อยนึง ถึงมันมาก
Love can be studied, but never fully understood.
ถึงฮิวไม่แรงแต่ฮิวนะ <laughs> หมอกระเป๋าบอก ขอที่หน่อย เข้าไม่ได้ ปักเขาให้ดิ โอ้โห มันพุ่งหลบ นี่คือเข้ามาทำไมครับ หายไปในพริบตา
I shall defeat you in the name of Lord Yao Yun.
เข้ามาก็หาย โอ้โห เจ็บอะ เฮ้ยแต่เจ็บไม่มาก แสดงว่าเกาะเยอะแล้ว เฮ้ยแต่เพื่อนไม่เติมครับ โชคร้ายไปหน่อย โอ้โห พุ่งหลบ แต่นี่คือใคร คุณแหลมอีกแล้ว ไม่รอด ปั่นไม่เข้าแล้วฮายา มันมากเลยแบบนี้ เป็นทีมที่ขึงก็มันอยู่แล้วป่ะ ถ้าเราทีมเราอยู่ในสถานการณ์แบบทีมเขานี่ก็คือแบบว่า ไม่มันเลย หัวร้อนมากเลยอะไรอย่างเงี้ย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบคลิป ไปแล้ว สวัสดีครับ